วันนี้แหละทุกคนจะได้รู้รวมอาการเสียของ iPad ทุกรุ่น รู้ไว้ใครใช้อยู่ต้องระวัง อ่าสวัสดีครับผมพบแล้วนะครับกับผู้อ่านแบงค์ครับผมนะครับวันนี้ครับผมจะมาเล่าประสบการณ์ของผมเองนะครับที่ซ่อม iPad มายาวนานมากๆครับตั้งแต่รุ่นแรกจนถึงรุ่นปัจจุบันนะผมว่าแต่ละรุ่นเนี่ยมีอาการเสียอะไรบ้างครับประจำตัวแต่ว่าถ้าผมไม่พูดถึง iPad รุ่นไหนนะครับที่ทุกคนใช้อยู่ครับก็แปลว่าคนนั้นเป็นผู้โชคดีนะครับผมว่าบางรุ่นนะครับไม่มีอาการเสียบางรุ่นมีอาการเสียแต่ว่าหลายๆรุ่นนะครับที่ผมจะเล่าให้ฟังก็คือเครื่องมีการตกกระแทกมานั่นเองนะครับถ้าไม่ตกกระแทก iPad เกือบทุกรุ่นก็มีความทนทานสูงนั่นเองครับผมอ่ะเดี๋ยวไปเล่าเลยดีกว่าตั้งแต่รุ่นแรกมาด้วยความที่เข้าใจไม่ยากครับผมหรือทำให้เข้าใจทุกคนเข้าใจได้ง่ายขึ้นหัวจะไล่เรียงนะครับตามรุ่นนะครับผมไม่ได้ตามปีอย่างเช่น iPad Gen หนึ่งเนี่ยหัวก็จะไล่จนถึง iPad Gen แปด Gen เก้า เลยแล้วค่อยไปที่ซีรีส์มินินะครับแล้วค่อยไปซีรีส์ Pro นั่นเองนะเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยดีกว่า อ่ามาเริ่มต้นครับที่ iPad รุ่นแรกเลยครับผมเราจะย้อนนะครับเวลากลับไปที่ปี สองพันสิบ เลยนะครับ iPad รุ่นแรกเนี่ยตอนนี้นะครับคนที่มาซ่อมด้วยอาการที่เสียเยอะสุดก็คือแบตเตอรี่นั่นเองครับอาการเสียของเขาคือแบตเตอรี่เสียเนี่ยจะทำให้เครื่องเปิดไม่ติดเลยนะครับสำหรับ iPad รุ่นแรกเพราะฉะนั้นถ้าใครใช้อยู่นะครับผมยังอยากให้เอามาชาร์จหน่อยครับอย่าไปปล่อยให้แบตเตอรี่หมดศูนย์นะเพราะเครื่องมันจะเปิดไม่ติดนั่นเองต่อมาด้วยครับ iPad Gen สอง และ iPad Gen สามนะครับผมนะครับควบรวมไปเลยครับสองรุ่นนี้นะครับต้องระมัดระวังครับผมอย่างแรกคือทัชสกรีนชอบแตกมากครับเพราะเขาดีไซน์มาครับทำให้กระจกลอยอยู่เหนือบอดี้ครับผมกระจกแตกเยอะมากครับหรือทัชสกรีนแตกนั่นเองและสิ่งสำคัญก็คืออย่าเปิดเสียงลำโพงสุด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับเพราะว่าลำโพงสองรุ่นนี้ครับแตกบ่อยมากครับผมอ่าข้ามเลยนะครับข้ามมาที่ iPad Gen ห้า และ iPad Gen หก นั่นเองครับผมนะครับสองรุ่นนี้ครับอาการเสียเหมือนกันนะครับแล้วสองอาการด้วยครับอาการแรกคือ ไอ ซี ชาร์จนะครับ ไอ ซี ชาร์จเนี่ยก็ทำหน้าที่ชาร์จไฟเข้าแบตเตอรี่นะครับหรือชาร์จไฟเข้าเครื่องนั่นเองครับเกิดจากอะแดปเตอร์นะครับหรือไฟทางเข้านะครับผิดปกตินะครับ ไอ ซี ตัวนี้อ่อนไหวมากครับสำหรับรุ่นนี้ครับเสียเยอะมากๆเพราะฉะนั้นต้องใช้ของที่มีคุณภาพนะครับแล้วก็อีกการหนึ่งก็คือ NAND เสียนะครับ NAND เสียเนี่ยเกิดจากการกระแทกนั่นเองครับผม NAND ก็คือความจุพอกระแทกปุ๊บเครื่องจะเป็นหน้าจอสีดำเลยครับแต่เสียคอมพิวเตอร์เจอนะครับแต่ restore ไม่ผ่านนั่นคือ NAND เสียเองครับต้องเปลี่ยนหรือไม่ก็ต้อง reball ใหม่นั่นเองต่อมาครับ iPad Gen เจ็ด ครับผมตัวนี้ทุกคนต้องฟังนะครับเป็น iPad รุ่นที่ยังไม่เก่ามากครับก็ถือว่าใหม่ทีเดียวนะครับ iPad Gen เจ็ดเนี่ยครับมีอาการเสียหลักเลยก็คือนะครับ ซี พี ยู ชอบ crack นั่นเองครับผม ซี พี ยู เป็นรุ่น เอ สิบ นั่นเองพอ crack ปุ๊บอาการจะเป็นไงครับผมเครื่องอยู่ดีใช้อยู่วันหนึ่งจอดำเฉยเลยครับ ไม่สามารถจะทำอะไรได้เลยแล้วก็เสียบเข้าคอมพิวเตอร์ก็เจอด้วยครับกด restore ขึ้น error สี่ศูนย์หนึ่งสามนะครับอาการนี้ครับเกิดจากการกระแทกล้วนๆครับผมเขาดีไซน์มาครับ ซี พี ยู อยู่กลางบอร์ดนะครับทำให้การกระแทกเนี่ยนะครับไม่กระจายไปที่อื่นครับโดนกลางบอร์ดเต็มๆ ซี พี ยู ก็เลยมีการ crack จากภายใน อาการนี้ต้องยก ซี พี ยู ขึ้นมาแล้วก็ reball ใหม่แล้ววางค่อนข้างยากกันเลยทีเดียวครับมาถึงรุ่นนะครับ iPad Gen แปดนะครับเป็น iPad ที่ใหม่มากๆเลยครับผมแต่นะครับต้องระมัดระวังเรื่องความร้อนมากๆครับเพราะว่าตอนนี้เริ่มเจอนะครับ iPad Gen แปดเนี่ยจอเสื่อมครับผมจอข้างในครับขอบขอบจะเป็นสีชมพูแล้วผมหรือมีภาพซ้อน เพราะฉะนั้นต้องหลีกเลี่ยงความร้อนครับอย่างเช่นเอาไว้ในรถอะไรอย่างเงี้ยครับที่มันร้อนๆครับผมต้องระมัดระวังอย่างยิ่งครับมาก็มาถึงครับ iPad Air นะครับ iPad Air หนึ่งครับผมนะครับ NAND ครับ NAND ก็คือความจุนะครับชอบ crack ครับแล้วก็ ไอ ซี ชาร์จชอบเสียนะครับผมเหมือนกับ iPad Gen ห้า และ iPad Gen หก นะครับอาการนี้นะครับเหมือนกันเป๊ะครับเพราะฉะนั้นต้องระวังการกระแทกมากๆครับผมแล้วก็อย่าให้ใช้ครับอุปกรณ์ชาร์จที่มีคุณภาพนั่นเองอ่ามาที่ Air สองนะครับผม iPad Air สองนั่นเองครับตัวนี้ครับกลัวความร้อนจัดๆเลยครับผมเพราะว่าจอนะครับชอบเสียครับผมความร้อนและการกระแทกครับทำให้จอรุ่นนี้เสียกันเยอะมากครับแล้วจอรุ่นนี้ราคาสูงทีเดียวครับแต่รุ่นนี้ครับดีไซน์มาข้างในมี ไอ ซี ตัวหนึ่งครับที่ควบคุมครับการแสดงผลภาพนั่นเองครับผมชอบเสียมากๆครับเพราะฉะนั้นหลีกเลี่ยงการกระแทกและความร้อนครับมาต่อด้วย iPad Air สามนะครับผมสำหรับใครที่ใช้อยู่นะครับต้องระมัดระวังอย่างยิ่งครับผมแต่ว่าถ้าใครยังไม่เสียก็ไม่เป็นไรนะครับ iPad Air สามเนี่ยกลัวการกระแทกอย่างยิ่งครับผมเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเขาดีไซน์มาครับผมมีสะพานหรือว่า L นั่นเองครับผมที่ช่างเขาเรียกนะครับ L ตัวนี้ครับเชื่อมไฟนะครับจาก ซี พี ยู ส่งไปแต่ละที่ครับผมอยู่กลางบอร์ดพอดีครับผมเวลาตกกระแทกพวกนี้ครับ L ครับชอบหลุดนะครับต้องระมัดระวังนะครับผมแล้วก็จอนั่นเองครับจอนะครับชอบมืดครับใช้อยู่ดีมืดเลยจน Apple ต้องเปิดนะครับให้ไปเคลมได้ฟรีเลยครับผมนอกเหนือประกันนะแต่ตอนนี้ไม่รู้ยังเปิดรับอยู่ไหมนะครับแล้วก็อีกอย่างนึงก็คือ ไอ ซี ชาร์จนั่นเอง ไอ ซี รับชาร์จตัวนี้อ่อนแอเหมือนกันนะผมเวลาเสียบอะแดปเตอร์ที่ไม่ได้คุณภาพเข้าไปเนี่ยหรือว่าชาร์จไว้นานๆเนี่ยชอบเสียนะผมเพราะฉะนั้นทุกคนฟังแล้วก็เอาไปนะครับระมัดระวังนั่นเองครับผม มาต่อด้วยครับ iPad Air สี่ ครับใหม่มากๆครับผมแล้วก็เป็น New Design ด้วยนะครับตัวนี้ครับไม่มีอาการเสียอย่างอื่นครับเท่าที่เจอตอนนี้นะมีแค่อย่างเดียวคือปุ่มสแกนนิ้วครับผมนะครับสแกนนิ้วเนี่ยครับข้างบนนะครับเป็นลักษณะคล้ายๆกระจกนะครับผมหรือเซรามิกข้างบนเนี่ยมันชอบแตกครับผมเวลาแตกปุ๊บนะครับปุ่มไม่สามารถจะใช้เครื่องได้เลยนะเพราะว่าปุ่ม power เนี่ยบางทีจะกดเองบ้างครับจะรวนเลยเวลาใช้งานนะครับผมเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังครับใส่เคสดีๆนั่นเอง อ่ามาต่อด้วยครับตระกูล iPad mini เลยครับ iPad mini Gen หนึ่งนะครับรุ่นแรกสุดเลยครับทุกคนต้องระมัดระวังนะครับผมเรื่องอะแดปเตอร์นะครับหรือว่าสายชาร์จนั่นเองครับผมเพราะว่าเขาครับมีเรื่องเปราะบางเกี่ยวกับ ไอ ซี Power นั่นเองครับ ไอ ซี Power ตัวนี้ครับเป็นตัวกระจายไฟให้กับทุกส่วนของนะครับตัวเครื่องเลยครับมันชอบเสียนะครับเพราะฉะนั้นทุกคนต้องใช้อุปกรณ์ชาร์จที่ได้มาตรฐานนั่นเองข้ามมาเลยนะครับข้ามมาที่ iPad mini Gen สี่นั่นเองครับผม mini Gen สี่เนี่ยขายดีมากครับในปีนั้นนะครับแล้วก็โหจะบอกให้ว่าเสียเยอะมากครับผมอย่างแรกเลยที่ทุกคนเจอคือจอนั่นเองครับจอเนี่ยทั้งเสื่อมชมพู จอกระพริบจอเต้นจออะไรต่างๆครับเกี่ยวกับปัญหาเรื่องจอเนี่ยเยอะมากครับผมนะเพราะฉะนั้นเขาเกิดขึ้นจากสองสาเหตุคือการกระแทกและความร้อนนั่นเองครับผมอ่ะต่อมาด้วยครับ NAND นะครับ NAND คือความจุชอบ crack นะครับผมสองอาการนี้ครับเป็นอาการหลักของ iPad mini เลยเพราะฉะนั้นทุกคนใช้อยู่ต้องระมัดระวังครับผม อ่ามาถึง iPad mini Gen ห้า นะครับผม iPad mini Gen ห้าเนี่ยครับเสียแค่อย่างเดียวนะครับเท่าที่เราเจอนะก็คือ ไอ ซี รับชาร์จเองครับผมเพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนใช้อะแดปเตอร์หรือว่าใช้อุปกรณ์ชาร์จที่ได้มาตรฐานนั่นเองครับอย่างเช่นที่ใช้ในรถพวกนี้ก็ทำให้เครื่องพวกนี้เสียได้ง่ายนะครับเพราะฉะนั้นทุกคนต้องระวังครับผม มาถึง iPad mini รุ่นใหม่ล่าสุดครับผม iPad mini Gen หก ครับ ไม่ถือว่าเป็นอาการเสียครับผม แต่ถือว่าเป็นการดีไซน์จอมาแล้วมีปัญหานั่นเองครับ พอ Apple ออกมาบอกแล้วว่าจอนะครับมีอาการจอย้วยเนี่ยเขาไม่แก้นะครับผม เพราะฉะนั้นคนที่ใช้อยู่หรือคนที่ซื้อใช้ผมว่านะครับ ถ้าไม่สังเกตจริงก็ไม่เห็นครับผม แต่ว่าผมใช้แล้วดีมากๆครับผม เพราะฉะนั้นรุ่นนี้ถือว่าเป็นอาการเสียที่ Apple รู้อยู่แล้วนะครับผม มาถึงนะครับตระกูลซีรีส์ Pro ครับผมหรือ iPad Pro นั่นเองครับ iPad Pro นะครับเริ่มต้นด้วย iPad Pro เก้าจุดเจ็ด นะครับผมตัวนี้ครับมี สอง อาการเสียครับผมที่ทุกคนเจอเยอะมากๆก็คือ หนึ่ง ก็คือจอเสื่อมครับผมจอเสื่อมเป็นไงครับจะขึ้นจอซ้อนภาพซ้อนหรือว่าจอชมพูนะครับขอบขอบจะเป็นสีชมพูชัดมากครับเวลาเปิดพื้นหลังสีขาว และอีกอย่างหนึ่งที่คล้ายๆกับ Air สาม เพราะว่าดีไซน์มาใกล้เคียงครับบอร์ด layout เดียวกันเลยก็คือ L นั่นเองครับ L คือสะพานอยู่กลางบอร์ดนะผมเป็นตัวนะครับสะพานส่งไฟครับผมชอบหลุดชอบขาดนะผมเพราะว่าอยู่กลางบอร์ดเนี่ยเครื่องตกกระแทกปุ๊บเนี่ยนะครับน้ำหนักอยู่กลางบอร์ด L พวกนี้กระเด็นเลยครับเพราะฉะนั้นเอามาก็ต้องมาเปลี่ยน L ใหม่ครับถึงใช้งานได้ ต่อเลยครับมาต่อที่ iPad Pro สิบจุดห้า ครับผมที่ขายดีมากเพราะว่าเขาดีไซน์มาดีมากแล้วก็สวยมากๆครับตอนที่ออกมาใหม่ๆเนี่ยว้าวมากๆครับผมแต่ว่ามี สาม อาการเสียครับผมสองอาการนี่ก็เหมือน iPad Pro เจนเก่าก็คือ iPad Pro เก้าจุดเจ็ด นั่นเองก็คือ L นะครับผมที่ชอบเสียเวลาตกกระแทกนะครับผมแล้วก็อาการเสียอีกอันนึงก็คือหูฟังครับผมหูฟังนะครับชอบช็อตเวลาเสียบหูฟังข้างบนนะครับผมทำให้เครื่องติดดับเลยนะ Apple ติดดับติดดับมาปุ๊บต้องมาเปลี่ยนแจ็คหูฟังใหม่เพราะว่าหูฟังตัวเนี้ยมันมี ไอ ซี ควบคุมอยู่ข้างในหูฟังที่ไม่เหมือนรุ่นอื่นนะเสียเยอะมากๆครับผมแล้วอีกอันนึงก็คือจอนั่นเองจอที่บอกเหมือน iPad Pro เก้าจุดเจ็ด แต่ว่าอันเนี้ยนะครับจอชอบขึ้นเป็น white dot นะครับ white dot คืออะไรครับผมเป็นสีขาวๆนะครับอยู่ข้างเหนือปุ่ม home ครับเขาดีไซน์มายังไงไม่รู้นะครับแต่ว่าจอเกือบทุกตัวนะครับผมมีสีขาวเป็น white dot เนี่ยเกือบทุกตัวเลยเพราะฉะนั้นสิ่งที่ควรทำก็คือต้องห้ามกระแทกนั่นเอง นะต่อมาด้วย iPad Pro พี่ใหญ่นะครับผมรุ่นแรกครับที่เปลี่ยนดีไซน์เป็น iPad Pro นะสิบสองจุดเก้า นิ้วนั่นเองครับผมนะครับตัวนี้เป็น Generation หนึ่งเลยครับจอนั่นเองครับจอที่ชอบมี white dot นะครับแล้วก็ชอบ touch ไม่ได้ครับเนื่องจากตัวมันใหญ่มากๆครับผมเป็นดีไซน์ครั้งแรกนะครับเพราะฉะนั้นทุกคนที่ใช้งานนะครับต้องใส่เคสดีๆแล้วก็อย่านั่งทับอย่าทำตกกระแทกไม่งั้นจอเนี่ยราคาสูงมากเลย อ่ามาต่อด้วยครับ iPad Pro นะครับ สิบสองจุดเก้า ในปีถัดไปก็คือ Generation สองนั่นเองครับรุ่นต่อมาครับแต่ยังไม่แก้ไขครับเรื่องจอยังเป็นเหมือนเดิมครับผมชอบทัชไม่ได้ครับผมถึงว่าจะแก้ไขมาให้แข็งแรงขึ้นนะครับแต่ว่ายังทัชไม่ได้เหมือนเดิมครับเพราะว่าตัวมันใหญ่มากๆครับผมแล้วก็อีกอย่างนึงก็คือ ไอ ซี รับชาร์จครับตัวนี้ชอบเสียครับผมอยากให้ใช้ที่ชาร์จดีๆครับสำหรับตัวนี้ครับ ต้องระมัดระวังมากๆครับผม อ่าต่อมาครับผมที่ iPad Pro นี่ครับผม iPad Pro สิบเอ็ด นิ้วนะครับและ สิบสองจุดเก้า ที่เปลี่ยนดีไซน์มาเป็นสแกนหน้านี่ครับผมปี สองพันสิบแปด และปี สองพันยี่สิบ นะครับทุกคนต้องฟังดีนะครับใครที่ใช้อยู่นะครับผมมีอาการเสียเยอะมากครับแต่ถ้าใครยังไม่เสียผมก็ดีใจด้วยนะเพราะว่านะครับต้องระมัดระวังมีอาการเสียหนึ่งก็คือนะครับ body ชอบงออันนี้ไม่ถือว่าเป็นอาการเสียเพราะว่านะครับ Apple ครับดีไซน์มาครับไม่โอเคนะครับผมทำให้นะ body ใช้ใช้ไปอยู่ดีงอเฉยครับทุกคนลองสังเกตของตัวเองตอนนี้ได้เลยนะครับแกะมาแล้วก็ถอดจากเคสมามองดูว่าตรงไหมครับส่วนใหญ่จะงอนะครับต่อมาคือจอนั่นเองครับผม จอชอบเสื่อมครับผม จอตัวเนี้ยนะกลัวความร้อนมากๆครับ เวลาเราวางไว้ในรถ หรือว่าวางไว้ที่ร้อนๆเนี่ย หรือวางไว้ในบ้านที่ไม่ได้เปิดแอร์เนี่ยนะครับไม่ว่าที่ไหนก็แล้วแต่ที่มีโอกาสร้อนครับผมทำให้ iPad ตัวเนี้ยจอนะครับอาการจอเหลือง จอชมพูนะครับผมหรือภาพซ้อนครับ เยอะมากๆครับผมต้องระมัดระวังนะครับผมต่อมาด้วยนะครับการชาร์จนั่นเอง ตัวชาร์จตัวนี้ดีไซน์มาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับผมเป็น Type C แล้วนะครับดีไซน์มาแบบว่าเสียเยอะมากนะครับตูดชาร์จเสียบางทีเสียบได้ด้านเดียวบ้างต้องกลับด้านบ้าง บางทีตอนนี้ชาร์จไม่ได้เลยส่องไปนะครับมีรอยไหม้ด้วย สุดท้ายก็คือนะครับต่อจากตูดชาร์จก็เวลาตูดชาร์จเสียจะเข้ามาที่ ไอ ซี รับชาร์จในตัวบอร์ดนั่นเองครับผม ไอ ซี รับชาร์จตัวนี้ก็ชอบเสียเช่นกันครับผมเพราะฉะนั้นนะครับห้ามตกกระแทกห้ามร้อนนะครับห้ามใช้อุปกรณ์ชาร์จที่ไม่ได้มาตรฐานนะครับสามอาการนี้ต้องระมัดระวังเลย มาถึงท้ายคลิปแล้วนะ ถ้าทุกคนดูถึงจุดนี้นะ ทุกคนก็ไม่ต้องกังวลนะครับผม ที่ออกมาบอกเนี่ยอาการเสียเนี่ยอยากทุกคนระวังนั่นเองครับผมนะครับ แต่ถ้าทุกคนมี สี่ อย่างนะครับ สี่ อย่างนี้ครับทุกคนจะสามารถใช้ iPad ได้ยาวนานมากหนึ่งก็คือนะครับเราใช้งานหรือว่าเก็บนะครับเครื่องพวกนี้ในอุณหภูมิที่โอเคนะครับ ก็คือไม่ร้อนไปนั่นเอง ก็ทำให้ใช้งานได้ยาวนะครับสองคืออุปกรณ์ชาร์จนะครับผมที่ได้มาตรฐานนะครับหัวขอเลยครับเรื่องนี้ครับเดี๋ยวนี้อุปกรณ์ชาร์จในศูนย์นะครับถูกมากๆแล้วนะครับสามก็คือระวังการตกกระแทกครับผมซึ่งมันเป็นอุบัติเหตุบางคนบอกเฮ้ยฉันจะรู้ได้ไงว่าตกกระแทก แต่ก็สามารถป้องกันได้โดยการใส่เคสดีๆครับผมนะครับก็ตกกระแทกไปก็เสียหายน้อยหน่อยครับผมนะครับสี่ก็คือนะครับความชื้นนั่นเองครับผมอย่าใช้ใกล้น้ำครับผมมือเปียกๆอย่าไปจับนะครับผมบางทีครับผู้ใหญ่เตือนครับเฮ้ยมือเปียกอย่าไปจับสิเราไม่เชื่อครับเพื่อใช้งานได้นี่เดี๋ยวก็เช็ดมือให้แห้งก็จับนะครับมันเป็นความชื้นสะสมครับทำให้เครื่องเสียหายได้ง่ายมากๆครับอ่ะก็ออกมาบอกทุกอย่างครับด้วยความเป็นห่วงนั่นเองครับผมอยากให้ทุกคนใช้ iPad ได้ยาวๆนะครับผมใครชอบก็ฝากกดติดตามให้หน่อยนะครับเจอช่องทางไหนก็กดเลยยังไงผมก็ขอบคุณมากๆครับสำหรับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับติดตามเยอะมากแล้วก็ส่งเครื่องมาให้เราดูเยอะมากๆครับผมอ่ะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับผม Facebook YouTube นะครับ Instagram นะครับผมแล้วก็สุดท้ายครับที่รักเรามากๆเลยคือ TikTok ครับผมขอบคุณมากครับผมสำหรับการรับชมหวนแบงค์ไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันนะครับในคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ